นะครับเป็นวิชาสุขศึกษานะครับนักเรียนทำในแบบฝึกหัดนี่เลยของครูจะขึ้นบทใหม่แล้วนะครับ นี่ บทใหม่ในเล่มนี้นะครับแบบฝึกหัดเล่มนี้นะนี่นี่เล่มที่สวนสาธารณะเนี่ย และนักเรียนก็เปิดไปบทที่สองธรรมชาติ ชีวิต มนุษย์ธรรมชาติของชีวิตมนุษย์นี่ครับนี่นี่นี่ ให้นักเรียนทำหน้า สิบสองและสิบสาม นี่นะครับนี่ ธรรมชาติอันนี้ง่ายๆเลยแค่อ่านและขีดถูกส่วนในหน้าที่ ยี่สิบสามหน้าที่สิบสามนะครับให้นักเรียนเอา ข้อความมาเติมเนี่ยเห็นไหมครับเกิดแก่เจ็บตายอยู่ในรูปไหนนักเรียนก็มาเติม ส่วนในหน้าที่สิบสิบสอง นักเรียนก็ขีดถูกว่าอันไหนถูกขีดถูกอันไหนผิดขีดผิดนะครับกากบาทผิดนี่ง่ายๆเลยสุขศึกษานะครับ นี่นะครับสุขศึกษา นะครับอ่า แค่นี้นะครับสวัสดีครับ